สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเภสัชกรหญิงสุภาวดีพาหิระนะคะ วันนี้ก็นำผลงานนะคะเข้าในงานประกวดผลงานประดิษฐ์คิดค้นนะคะปีงบประมาณ 2569 นะคะ ผลงานที่นำเข้าประกวดก็คือเป็นกระบวนการวิเคราะห์เชิงปริมาณของสารคาแลคตินนะคะ ที่อยู่ในสารสกัดเปลือกต้นรักค่ะ โดยใช้เทคนิคของโครมาโตแกรมแยกไอออนค่ะ อันนี้เนี่ยเพื่อควบคุมคุณภาพนะคะของสารสกัดที่จะสารสกัดเปลือกต้นรัก ที่จะนำไปรักษามะเร็งตับและมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ ก็จะทำให้สามารถที่จะวิเคราะห์ปริมาณได้ตั้งแต่การควบคุมคุณภาพของ พืชค่ะจากเกษตรกรนะคะ จนกระทั่งถึงควบคุมคุณภาพของสารสกัดที่มีฤทธิ์ค่ะ แล้วนำไปสู่การพัฒนาตำรับค่ะ ก็คือรอบนี้เราจะทำเป็นยาเม็ดของสารสกัดเปลือกต้นรักเพื่อใช้ ในการขึ้นทะเบียนต่อไปนะคะรักคือต้นรักที่เขาเก็บดอกรักมาร้อยพวงมาลัยของบ้านเราเลยค่ะ แต่ในงานวิจัยของเราจะใช้ในส่วนของเปลือกต้นรักค่ะ ค่ะเปลือกของต้นรักซึ่งเป็นส่วนเหลือใช้หลังจากเกษตรกรเอาดอกไปใช่ไหมคะเราก็เปลือกมาใช้ค่ะ เปลือกต้นรักเนี่ยมีการใช้ในทางการแพทย์พื้นบ้านในหลายประเทศ ในการรักษาเรื่องของอาการอักเสบที่เรื้อรังนะคะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่มีการบอกว่าเป็นมะเร็งนะคะ แต่ว่ามันเกี่ยวข้องกับมะเร็งเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการอักเสบใช่ค่ะเราก็เลยคิดว่าเปลือกต้นรักเนี่ยน่าจะมีผลค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราหลังจากที่ได้วิธีนี้มานะคะทำให้เราเนี่ยปีหน้านี้นะคะ เราจะพัฒนายาเม็ดนะคะกำลังขอทุนอยู่นะคะ ก็พัฒนายาเม็ดเปลือกต้นรักเพื่อนำไปใช้ต่อไป หลังจากที่ควบคุมคุณภาพอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยเราก็จะหวังว่าจะได้นำไปใช้ต่อไปค่ะ เพราะว่ามะเร็งตับกับมะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็น1ใน 5ของมะเร็งที่ตายมากที่สุดทั้งโลกแล้วก็ในประเทศไทยด้วยค่ะ เราก็เลยเอา มะเร็งที่เป็นสาเหตุการตายหลักก่อน แต่ว่าจริงๆมันสามารถที่จะใช้ได้กับมะเร็งอีกหลายชนิดที่มีลักษณะเป็นก้อน ค่ะหรือว่าเรียกอีกอย่างว่าไอ้ solid cancer ค่ะเป็นก้อนอะไรพวกเนี้ย เราคิดว่าถ้าในกระบวนการพัฒนายาเม็ดตอนนี้เราเริ่มไปบ้างแล้วนะคะ เราอาจจะให้เสร็จภายใน 1 ปีสำหรับการได้ยาเม็ดค่ะแล้วก็เราจะพยายามที่จะพัฒนาจนกระทั่งขึ้นทะเบียนเป็นยาพัฒนาจากสมุนไพรขอ4อะค่ะ พยายามอยู่นะคะ สามารถที่จะ เข้าไปติดตามได้จากคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ